โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับ AFK Journey นะครับ ต้องบอกว่า หายไปนานพอสมควรนะ แต่ผมก็ยังเล่นอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าใครที่สงสัยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับที่ผมกลับมาเนี่ย ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมของเกมล่าสุดในช่วงนี้นะ ว่าตอนนี้ตัวเกมมันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะประสบปัญหาเหมือนกัน ใครที่เล่นมันตั้งแต่แรกนะครับ แล้วกิจกรรมต่างๆเคลียร์หมดแล้ว บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเกม AFK Journey มันค่อนข้างเฉาเพื่อนๆ เพราะว่า <laughs> ถ้าลองมาดูกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ ซึ่งตอนนี้ก็มีเพียงแค่พรากไททันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มันกำลังจะหมดเวลาด้วยนะ ใครที่ยังไม่เคลียร์อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับ ใครที่ไม่ค่อยได้เข้าเกมเนี่ยเพื่อนๆ อย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยนะ เพราะเมื่อวานนี้ ทีมงานนะครับเขาได้มีส่งของขวัญนะครับ เนื่องในโอกาสเกม AFK Journey ได้รับรางวัลสุดยอดเกมประจำปีบน iPhone เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับความกระตือรือร้น และการสนับสนุนที่ท่านมีให้ พวกเราได้เตรียมของรางวัลเหล่านี้ ก็จะเป็นตั๋วสุ่มนะครับ ทุกแบบเลยอย่างละ 10 อันนะ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วขาว ตั๋วดำ ตั๋วแดง รวมไปถึง crystal ดวงดาวด้วยนะครับ บอกเลยว่าหลายคนที่ได้ตั๋วจากที่ทีมงานแจกมาเนี่ยแล้วสุ่มนะครับในกลุ่มโอ้โหแชร์กันเยอะมาก คือเปิดแค่ 10 ใบ แต่แบบทองออกมาที 2-3 ตัวอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่เอาตั๋วไปสุ่มเนี่ยยังไงผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
อ๋อใช่แล้วก็ในส่วนของซีซั่นหน้านะครับ อันนี้ผมขอพูดเกริ่นถึงซีซั่นหน้าหน่อยละกัน ไอ้ตัวแสงมืดเนี่ยเพื่อนๆที่มันจะใช้ crystal ดวงดาวในการเปิดนะครับ รู้สึกว่าซีซั่นหน้ามันจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยใครที่จะวางแผนเปิดตัวไหนนะครับ ถ้าไม่จำเป็นในช่วงท้ายซีซั่นแบบนี้ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ crystal ดวงดาวมากนะ ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ตัวแล้วนะครับ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอดใจรอได้ เก็บไว้รอไปดูซีซั่นหน้าก็ได้ครับ เพราะถ้าอ้างอิงตามหลักปกติแล้วเนี่ย ตัวที่มันมาใหม่นะครับ อัปเดตหลังสุดมันจะเก่งกว่าตัวเก่าๆอยู่แล้วนะ แต่ตรงนี้ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเกม AFK Journey เนี่ยบอกเลยว่าหลายๆการอัปเดตเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นอย่างที่ผมพูดตรงนี้สักเท่าไหร่นะ แต่หลังจากที่ทีมงานเขาฟัง feedback เนี่ยผมเชื่อว่าตัวในอนาคตมันน่าจะดีขึ้นกว่าตัวในอดีตแน่นอนเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเก็บไว้หน่อยก็ดีครับ แล้วก็ถัดมานะครับล่าสุดในรันคานะครับเขาก็มีอัปเดต part ใหม่ครับถนนนิทาน โดยของรางวัลที่จะสามารถรับได้นะครับ ก็จะเป็นชุด costume ใหม่ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นชุดแนว Paladin เพื่อนๆ กษัตริย์ดาราสูตรนะครับ นี่โคตรเท่นะชุด แน่นอนว่ามันก็จะมาพร้อมชุดกับส่วนหัวนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ไปจัดกันได้นะสำหรับ part นี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าเพื่อนๆ เพราะว่ามันราคาแค่ 249 นะ ของที่จะได้นอกเหนือจาก costume นะครับ ยังมีตั๋วแดงอีก 21 อัน ลูกแก้ว crystal ดวงดาว 10 เม็ดนะครับ และเพื่อนๆยังได้เศษวิญญาณระดับ A นะครับ ไปสุ่มได้อีกเท่าไหร่14 ตัวนะ14 ตัวเลย แล้วก็จะมีช้อนทองกับช้อนฝาด้วยนะครับ 60 ชิ้นแล้วก็ 120 ชิ้นนะ ก็ใครที่ขาดแคลนอะไรอยู่ หรือว่าอยากจะดองพวกตั๋วสุ่มไปใช้ในซีซั่นหน้า ไปจัดกันไว้ได้ครับ แพ็คนี้เนี่ยคุ้มจริงๆ แล้วก็สุดท้ายครับในส่วนของตู้กาชานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเงียบเหงานิดนึง <laughs> เพราะตู้ Pick Up ตอนนี้เหลือแค่ซอนย่าตัวเดียวนะครับ ซึ่งตัวใหม่ที่จะมาเนี่ยมันก็จะมาอีกทีคือตอนซอนย่าออกเลยเพื่อนๆ ไม่ได้มีมาคาบตู้นะ เพราะก่อนซอนย่าเนี่ยมันมีอัปเดตแสงมืดไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลทำให้ ตู้กาชาที่มาใหม่เนี่ยเวลามันก็เลยไม่ทับซ้อนแล้วนะโอเคครับ ก็สำหรับอัปเดตข้อมูลในเกมเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แต่แน่นอนว่าคลิปเนี่ยยังไม่จบเพื่อนๆ เพราะผมมีข้อมูลลีกนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆครับ ล่าสุดใน Discord นะครับ มีอัปเดตข้อมูลลีกเพิ่มมาพอสมควรเลย ใครที่ไม่ค่อยได้ติดตามเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมก็มาไล่เลี่ยงให้เพื่อนๆเลยแล้วกัน เริ่มจากนี้เลยตัวละครในซีซั่นหน้านะครับ ตอนนี้มันก็มีข้อมูลตัวละครทั้ง 4 ตัวนะครับ ที่จะมาเป็น 4 ตัวแรกของซีซั่นที่ 3 นะครับ ซึ่งรูปเมื่อสักครู่นะครับ แน่นอนมันก็จะเป็นรูปตั๋วจากแพ็ค 4,000% ตรงนี้เพื่อนๆ หรือว่าแพ็กเกจ Pre-order นะครับ ก็บอกเลยว่าตัวละครที่มาในซีซั่นหน้าเนี่ยเป็น 4 ตัวนี้แน่นอนนะครับ และมันก็อาจจะเรียงลำดับตามนี้เลยก็ได้นะ ใครที่กำลังรอซานนะครับ น้องกระต่ายตัวนี้เนี่ย อดใจรออีกนิดเดียวเท่านั้นครับ เพราะซีซั่น3เนี่ยรู้สึกว่าจะมาในช่วงกลางเดือนมกราแล้วนะ ต้องบอกว่าเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปไวมากนะครับ ส่วนตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นเกรฟบอลหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าดูจากสีผิวเนี่ยส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสเป็นเกรฟบอลค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเหมือนนักเวทอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นเผ่า Lightbearer นะครับ จากตัวละครที่มาแบบนี้เนี่ยโอ้โห ตัวละครจากเมาเลอร์เนี่ยค่อนข้างเงียบเหงานะ แต่ก็ต้องบอกว่าซีซั่น1เนี่ยเมาเลอร์ก็หลับไปเต็มๆนะครับ ซีซั่น2กับซีซั่น3โคตรเหงาเลยเมาเลอร์นะ แล้วก็ขอแถมภาพสุดท้ายเลยละกันซีซั่น3 Announcement นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลจาก Discord Analytica นะครับของคุณชิปปี้ AFK เขาโพสต์มานะ จะเป็นรูปธีมนะครับบรรยากาศของซีซั่น3นะ รู้สึกว่าซีซั่น3เนี่ยจะเป็นบรรยากาศฤดูหนาวนะครับ แต่เอาจริงๆฤดูหนาวซีซั่น3เนี่ยผมมีส่วนที่เสียดายนิดนึง คือมันมาในเดือนมกราใช่ป่ะ เท่ากับว่ามันเลยคริสต์มาสไปแล้วเพื่อนๆแต่ว่าดูธีมเนี่ยมันดูเป็นแบบหิมะ snow คริสต์มาสมากๆเลยนะครับ ถ้ามันมาตรงกับช่วงคริสต์มาสเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันจะเป็นอะไรที่เข้ากับบรรยากาศมากกว่านะ แล้วก็นอกจากนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดู มันมีพี่หมาด้วยนะครับ พี่หมาเนี่ยมอลเลอร์แน่นอนเพื่อนๆ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีทางเป็นสังกัดอื่นได้เลยนะ ถ้าเป็นสังกัดอื่นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมแปลกใจมากนะครับ และถ้าดูจาก line up ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมอยากได้พี่หมามากครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็น dog lover นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปอัปเดตข้อมูลวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม AFK Journey ช่วงนี้อาการเป็นยังไงนะครับ ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยบอกเล่ากันหน่อยนะครับ เพราะผมก็อยากรู้นะว่าเพื่อนๆที่เล่นเกมช่วงนี้อยู่เนี่ยรู้สึกว่าเกมเนี่ยมันเงียบเหงาเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าทีมงานเนี่ยเขารับ feedback ไปแล้วนะครับ คือ ซึ่ง feedback ที่รับไปเนี่ยบางทีมันก็ปรับเปลี่ยนทันทีไม่ได้นะ เราก็ต้องมารอดูผลในซีซั่น3ครับว่าทีมงานเนี่ยเขาจะมีเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ผู้เล่นให้ข้อเสนอแนะไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะบอกเลยว่าเกม AFK Journey เนี่ยผมคิดว่าเป็นเกมที่มันค่อนข้างมี potential นะครับ ติดอย่างเดียวเลยก็คือกิจกรรมคอนเทนต์ที่มันอัปเดตเนี่ยมันใช้เวลาเยอะไปหน่อยนะ มันเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีเวลาว่างเยอะเกินนะครับ อ่ะโอเค ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界。